สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมนาย c-gru นะครับ วันนี้ก็จะพามาที่โปรแกรม modo นะครับ โดยครั้งนี้ผมจะมาแนะนำให้รู้จักกับ script Align to Point นะครับ ซึ่งเป็น script ที่มีมาให้กับ modo อยู่แล้วนะครับ ในส่วนของเจ้า script สำหรับ modo นะครับ ถ้าเทียบกับ SketchUp นะครับ ก็คล้ายๆกับเจ้า Ruby Script นะฮะ ก็จะมีลักษณะการทำงานเป็นแบบปลั๊กอินเสริม เพื่อเพิ่มความสามารถให้กับตัวโปรแกรมนะครับ เจ้า script Align to Point นะครับ มันจะถูกจัดเก็บอยู่ใน Directory ของโปรแกรมนะฮะ จะอยู่ใน Drive C นะ Program Files Luxology Modo 501 Extra Script นะครับ จะเป็น script ตัวนี้นะฮะ align to point pl นะครับ ลักษณะการเขียน script นะครับ ถ้าเปิดดูด้วย Notepad นะฮะ มันจะถูกเขียนด้วยภาษา Perl นะฮะ จะอยู่ในลักษณะนี้ ทีนี้มาดูถึงความสามารถของเจ้า script Align to Point กันบ้างนะครับ เจ้า script นี้นะฮะ มันจะช่วยให้การทำงานของเราเนี่ยเร็วขึ้นนะครับ ในส่วนของการย้ายตำแหน่งของจุดนะจากจุดหนึ่งมายังอีกตำแหน่งหนึ่งได้อย่างแม่นยำและรวดเร็วนะครับ ผมจะทำการสร้างรูปทรงสี่เหลี่ยมขึ้นมาสักรูปนะฮะ ตรงนี้นะฮะ อย่างเช่นเราต้องการนะ move ในส่วนของจุด 2 จุดนี้ลงมานะให้อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ ก็คืออยู่ในตำแหน่งของระนาบของแกน x และแกน z นะครับ ก็คือลงมาตามแกน y นะแล้วก็อยู่ในระดับนี้พอดีนะครับ วิธีการใช้งานนะฮะให้เลือกไปที่ในส่วนของจุดนะครับที่จะย้ายซะก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 2 จุดนะ 1 จุดหรือหลาย ๆ จุดก็ตามนะครับ ตรงนี้ผมจะเลือก 2 จุดนี้นะครับ จากนั้นมาเลือกที่จุดสุดท้ายนะครับ ซึ่งจะเป็นจุดที่เอาไว้อ้างอิงตำแหน่งนะในการย้ายลงมา จากนั้นนะให้ไปที่เมนู System เลือกไปที่คำสั่ง Evaluate นะครับ ในส่วนของ Command Name นะฮะให้พิมพ์ add และตามด้วยชื่อ script พร้อมนามสกุลของมันนะครับ ก็คือ align to point.pl ทีนี้ให้ดูนะครับว่าเราจะ move ลงมาตามแกน y นะครับ เพราะฉะนั้น ถัดจากชื่อ script นะฮะ ให้เคาะ space bar แล้วพิมพ์ y ลงไป เคาะ enter นะครับ จะเห็นว่าจุด 2 จุดด้านบนนะฮะจะถูก move ลงมานะฮะอยู่ในตำแหน่ง ของจุดอ้างอิงที่เราเลือกเป็นจุดสุดท้ายนะครับ ผมจะ undo กลับไป เอาละทีนี้จะให้ดูตรงนี้บ้างนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ผมจะ move จุดนี้นะลงมาที่ตำแหน่งนี้นะครับ เราก็จะเลือก จุดที่จะ move ซะก่อน นะ มาเลือกที่จุดนี้ นะครับ ทีนี้เราก็ดูนะครับว่าเราจะต้อง move ลงมาตามแกน y แล้วก็มาตามแกน x นะครับ ไปที่ FRUS เราก็ใส่ลงไปเป็น yx นะฮะ เคาะ จะเห็นว่าจุดเนี่ยมันจะ move ลงมาอยู่ที่ตำแหน่งนี้นะครับ หรือถ้าเป็นอันนี้นะครับ เราจะมาที่ตรงนี้ ตรงนี้เราจะ move มาตามแกน z เราก็ใส่ลงไป ด้านท้ายเป็น z นะฮะ จะเห็นว่ามันจะมีความแม่นยำและรวดเร็วนะครับ เพียงแต่ว่าการรันคำสั่งนะฮะโดยใช้ในส่วนของคำสั่ง FRUS เนี่ยมันจะ ทำงานได้ช้า นะครับ ถ้าต้องการทำงานให้สะดวกขึ้นนะครับ เราจะ ไปทำการสร้างในส่วนของ Pie Menu ขึ้นมา เพื่อเรียกใช้งานคำสั่ง นะครับ ตรงนี้ผมได้สร้างในส่วนของ Pie Menu ขึ้นมาแล้วในลักษณะนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าผมจะ move 2 จุดนี้ลงมาที่ตรงนี้นะฮะ ผมก็จะเลือกแล้วก็เปิดในส่วนของ Pie Menu Align Y นะครับ หรืออันนี้ มาที่นี่นะครับ Align X โทษทีนะ Align Z นะครับ เดี๋ยวจะไปแนะนำกันให้รู้จักวิธีการ สร้างในส่วนของ Pie Menu ด้วยนะครับ เอาล่ะทีนี้มาดูนะครับ ถ้าเราไม่ใช้งานในส่วนของ script Align to Point นะครับ เวลาทำงานปกติเนี่ย เราจะต้องทำงานหลายขั้นตอนเลยทีเดียว นะฮะ ก็คือเราจะต้องรู้ก่อนว่าตำแหน่งที่เราจะ move ลงมาเนี่ย มันอยู่ที่ตำแหน่งไหน อย่างเช่น เราจะ move 2 จุดนี้ลงมาที่ตำแหน่งนี้ เราก็ต้องรู้ก่อนว่าจุดเนี้ยมันอยู่ที่ตำแหน่งไหนนะครับ วิธีการหาตำแหน่งนะให้ไปที่แท็บ list ตรงนี้นะครับ ด้านล่างเลือกไปที่ info ตรงนี้ให้เรากดคีย์เลข0ทาง ฝั่งแป้นตัวเลขนะครับ มันจะขยายขึ้นมานะให้ดูในส่วนของ position นะครับ มันจะอยู่ที่-4 เมตรนะครับ เราจะ move ลงมาตามแกน y ก็ดูที่แกน y นะครับ หรือถ้า เราจะ move 2 จุดนี้นะครับ มาที่ตำแหน่งนี้ เราก็ดูตามแกน z นะครับ ซึ่งมันจะอยู่ที่ 4.88 เมตรนะ แต่ให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับ เราจะ move ตรงนี้ลงมา ที่ จุดนี้นะฮะก็คือแกน y ลบ4เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะทำงาน ในลักษณะแบบแมนนวลโดยไม่ใช้ script นะครับ เราก็เลือกไปที่ 2 จุดนี้ นะแล้วมาที่แท็บ Vertex Set Position นะครับ เลือกไปที่ y ลบ4ขอ Enter นะครับ มันจะลงมา ซึ่งมันจะ ทำงานหลายขั้นตอนนะ จะทำให้เราเสียเวลา แต่ถ้าเราใช้ในส่วนของ Script Align to Point นะครับ มันจะช่วยให้การทำงานของเราเนี่ย มีความรวดเร็วขึ้นนะครับ เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของวิธีการสร้าง Pie Menu กันบ้างนะฮะ ตรงนี้ในส่วนของ Pie Menu เราจะมาที่ในส่วนของ Form Editor นะครับ Pie Menu ตรงนี้ที่ผมสร้างเอาไว้แล้ว นะ ผมจะไปที่ในส่วนของ Input Editor ก่อนนะครับ จะไปทำการเคลียร์ ในส่วนของคีย์ลัดสำหรับเรียกใช้งาน Pie Menu นะฮะก็คือคีย์ Control 0 ตัวนี้ คลิกขวา Clear Map โอเค จากนั้นตรงนี้ผมจะทำการ delete ทิ้งไปเลย นะครับ วิธีการสร้าง Pie Menu นะครับ เราก็จะไปที่เมนู System นะเลือกไปที่ในส่วนของ Form Editor นะครับ จากนั้นนะฮะตรงนี้เราจะสร้างในส่วนของ Pie Menu นะครับ เราก็จะเลือกไปที่ในกลุ่มของ Pie Menu นะฮะ แล้วก็เลือกไปที่ New Form นะครับ คลิกขวา Add Form ในหน้าต่าง Add Form in Group นะครับ ตรงนี้เราจะตั้งชื่อ Form นะฮะ ตรงนี้ให้ตั้งชื่อเป็น Align to Point หรือจะตั้งชื่อตามที่ท่านต้องการก็ได้นะครับ จากนั้นนะฮะมาดูในส่วนของสไตล์ของมันนะครับ ตรงนี้ให้เลือกเป็น Pie Menu แล้วเราก็จะมาใส่ในส่วนของคำสั่งให้กับมันนะครับ ให้เลือกไปที่ New Control นะครับ เลือกไปที่ Add Command แล้วก็ใส่ในส่วนของคำสั่งลงไปนะฮะก็คือ add align to point นะครับ .pl นะฮะตัวแรกผมจะให้เป็นแกน y นะครับ ก็ขอ space bar แล้วก็ y ในส่วนของ label นะฮะก็ตั้งชื่อนะฮะ align y ขอ enter preview ดูนะครับ เราจะได้ในส่วนของ Pie Menu ในลักษณะนี้ ต่อไปครับ add command ก็จะเป็น xy นะฮะ x y แล้วก็ตามด้วย align x นะครับ พรีวิวให้ดูอีกครั้งนะฮะ ตรงนี้ผมต้องการให้ในส่วนของ align Y อยู่ด้านบนนะฮะตามในส่วนของทิศทางของแกนนะครับ ซึ่งเราจะจดจำและเรียกใช้งานได้ง่ายขึ้นนะฮะ ก็จะให้ Y อยู่ด้านบน X อยู่ด้านขวา และ Z อยู่ด้านซ้ายนะครับ ส่วนด้านล่างนะฮะก็จะให้เป็น align X Y Z นะฮะหรือ align all นะครับ ละถัดไปก็จะเป็น ZX นะฮะ ตั้งชื่อ แล้วก็ตามด้วย align x y z ฮะ ตรงนี้จะตั้งชื่อเป็น align all นะครับ จากนั้นนะครับถัดมาตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เราจะเว้นช่องเป็นหนึ่งช่องนะครับ เพื่อที่จะให้ในส่วนของ align z เนี่ยมันมาอยู่ตรงนี้พอดี นะฮะเพราะฉะนั้น ตรงนี้เราจะเพิ่มในส่วนของ add divider ลงไป นะครับ จะเป็นการเว้นในส่วนของช่องนะครับ แล้วก็เพิ่มในส่วนของ control ตรงนี้ก็จะเป็น align z นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะฮะ align y z นะครับ เสร็จแล้ว preview ดูฮะ เราก็จะได้ในส่วนของ Pie Menu ในลักษณะนี้นะ y ด้านบน x ด้านขวา z ด้านซ้ายนะ ด้านล่างเป็น align all เมื่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะต้องมาใส่ในส่วนของคีย์ลัดนะกำหนดในส่วนของคีย์ลัดให้ กับ ในส่วนของฟอร์มนะครับ เพื่อที่เราจะใช้ในส่วนของคีย์ลัดเนี่ยเรียกใช้งานในส่วนของ Pie Menu นะครับ ตรงนี้ให้คลิกขวาเลือกไปที่ Assign to Key ตรงนี้ผมจะเลือกใช้เป็น Control 0 นะฮะ ซึ่งในส่วนของ Control 0 เนี่ยมันจะเป็นคีย์ที่ยังไม่ถูกใช้งานนะครับ แต่ถ้าเป็นคีย์ที่ถูกใช้งานนะครับ อย่างเช่น Control 1 นะฮะด้านล่างมันจะแสดงในลักษณะนี้นะครับ ตรงนี้ผมจะเลือกเป็น Control 0 ก็คือเป็นคีย์ที่ยังไม่ถูกใช้งานนะฮะ คลิกโอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาทดลองใช้งานดูนะครับ สร้างในส่วนของรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมา อยู่ในโหมดการทำงานของ vertices นะครับ ก็คือการทำงานกับจุด เลือกแล้วก็มาเลือกที่จุดที่จะ move นะฮะ Ctrl 0 Align Y นะครับ มาดูทางนี้บ้างนะ Align Z นะครับ จะใช้งานได้นะฮะซึ่งจะช่วยให้ เราสามารถใช้งานในส่วนของ script นี้ได้รวดเร็วขึ้นนะครับ เอาละทีนี้เราจะมาทำการเซฟในส่วนของ ฟอร์มเก็บเอาไว้นะครับ ไปที่ Form Editor นะฮะแล้วก็ คลิกเลือกไปนะที่ Save Form นะครับหรือคลิกขวาก็ได้นะเลือกไปที่ Save Form นะครับตรงนี้ผมจะเลือกจัดเก็บเอาไว้ ในส่วนของ Plugin นะครับ สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมา My Script ตั้งชื่อนะครับ ผมจะตั้งชื่อเป็น align to point แล้วก็ underscore นะ form ตรงนี้มันจะถูกจัดเก็บเป็นไฟล์นามสกุล .cfg นะครับ ผมจะไปเปิดให้ดูนะครับมันจะถูกเขียนด้วยภาษา XML นะฮะ จะถูกเขียนอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของฟอร์มนะฮะ เอาละ ถัดไปนะครับเราก็จะมา บันทึกในส่วนของ คีย์ลัดสำหรับเรียกใช้งานกันบ้างนะฮะ ตรงนี้ให้ไปที่เมนูไฟล์ฮะ เราจะ config save ไปทีหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็ไปที่ config export นะผมจะจัดเก็บไว้ที่เดียวกันเลย ก็ตั้งชื่อเป็น align to point นะ แล้วก็ underscore config นะครับ โอเค ในส่วนของ export config fragment นะครับในส่วนของ fragment เนี่ยให้เราเลือกเป็น key mapping นะครับคลิกโอเค เอาละผมจะไปเปิดให้ดูในส่วนของตัว config นะฮะ จะเห็นว่าในส่วนของ key นะครับจะถูกจัดเก็บอยู่ที่บรรทัดนี้ นะครับ key ก็คือ top 0นะครับก็คือเลข0ในส่วนของฝั่งแป้นพิมพ์ด้านซ้ายนะฮะ เอาละตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับกรณีที่เราทำการ ติดตั้ง Windows ใหม่หรือลงโปรแกรมใหม่นะครับ เวลาที่เราจะ import ในส่วนของ ฟอร์มและ config เข้ามานะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะปิดตัวนี้ลงไปก่อนนะฮะ แล้วก็ Form Editor นะครับ เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวผมจะให้ดูในลักษณะเหมือนการติดตั้งโปรแกรมใหม่เลยนะครับ ผมจะเข้าไปที่คอมพิวเตอร์ ได C นะฮะ User ชื่อผู้ใช้ App Data Roaming นะครับ Luxology นะในส่วนของไฟล์ modo 501.cfg เนี่ยมันจะเป็นไฟล์ที่จัดเก็บในส่วนของค่า config ต่างๆนะของตัวโปรแกรมนะครับ ไม่ว่าเราจะกำหนดค่าในส่วนของเครื่องมืออะไรเนี่ยมันจะถูกจัดเก็บเอาไว้ในไฟล์นี้นะครับ ซึ่งถ้าเราลบไฟล์นี้ทิ้งไปนะฮะมันจะเหมือนกับการลบค่า config ต่างๆ ทั้งหมดทิ้งไปนะฮะแล้วเวลาเราเปิดโปรแกรมขึ้นมาใหม่เนี่ยนะครับ มันจะเหมือนกับโปรแกรมที่ถูกติดตั้งลงมาในเครื่องใหม่ๆนะฮะจะอยู่ในลักษณะนี้ ซึ่งในส่วนของ Pie Menu ที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ยมันจะไม่มีแล้วนะครับ ในส่วนของไฟล์ config เมื่อสักครู่นะครับ ถ้าเราไปปรับแต่งอะไรของโปรแกรมมากๆนะครับ แล้วไม่สามารถที่จะปรับแต่งคืนได้นะครับ ก็เข้าไปลบทิ้งอย่างที่ผมลบเมื่อสักครู่นี้นะครับ ซึ่งมันจะทำให้ค่า config ต่างๆของโปรแกรมเนี่ยกลับคืนมานะเหมือนการรีเซ็ตค่าทั้งหมดนะครับ เอาล่ะทีนี้เราจะมาทำการนำเข้าในส่วนของฟอร์มและก็คีย์ลัดนะฮะก็คือในส่วนของฟอร์มและ config นะฮะให้ไปที่เมนูไฟล์ เลือกไปที่ config import นะเลือกไปที่ตำแหน่งที่เราจัดเก็บเอาไว้ ตรงนี้ก็คือในส่วนของฟอร์ม Open นะแล้วก็ไปดูที่ Form Editor นะครับ จะเห็นว่าในส่วนของตัวฟอร์มเนี่ยเข้ามาแล้ว เพียงแต่ว่าในส่วนของคีย์ลัดนะฮะมันยังไม่เข้ามา เพราะฉะนั้นเราก็มาทำการ import ในส่วนของ config อีกทีหนึ่งนะเลือกไปที่ในส่วนของ align to point config นะมาดูอีกทีนะครับเอาละคีย์ลัดก็จะมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการเลือกไปที่ config save นะครับ ทีนี้ก็เลือกนะกดคีย์ Ctrl 0นะครับ ก็จะได้ในส่วนของ Pie Menu ปรากฏขึ้นมานะครับ เอาละผมจะเปิดในส่วนของตัวอย่างงาน เวลาใช้งานจริงๆ ให้ดูกันบ้างนะครับ อย่างเช่นไฟล์นี้นะฮะ ไฟล์นี้จะมี2 layer นะครับ ก็คือ layer ในส่วนของ floor นะในส่วนของพื้นแล้วก็ในส่วนของตัวห้องนะหรือผนังนะครับ เวลาใช้งานนะในลักษณะนี้เราจะเลือก layer ทั้ง2 layer นะครับเพียงแต่มันจะมี technic การเลือก layer นะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะฮะถ้าเรา จะ move นะในส่วนของจุดนะ จุดตรงนี้นะครับ มาให้อยู่ในตำแหน่งของจุดนี้ นะครับ การเลือก layer ตรงนี้จะสำคัญนะครับก็คือเราจะต้องเลือกในส่วนของ layer ของจุดที่จะใช้อ้างอิงก่อนก็คือในส่วนของ layer floor นะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกที่ layer floor ก่อนนะครับมันจะมองในส่วนของ layer floor เนี่ยเป็น foreground layer นะครับส่วน layer ที่ถูกเลือกถัดมานะฮะ มันจะถูกมองเป็น background layer ไม่ว่า layer นั้นจะอยู่บนหรือล่าง นะครับไม่สำคัญนะครับจะสำคัญตรงที่ว่าเลือก layer ไหนก่อนและเลือก layer ไหนทีหลัง นะฮะ เอาละตรงนี้เราจะเลือกที่ layer from ก่อนนะเลือกไปที่ layer room ทีหลัง นะ จากนั้นในส่วนของจุดนะครับเราจะเลือกที่จุดไหนก่อนก็ได้นะในลักษณะนี้ นะครับตรงนี้ผม จะเลือกตัวนี้ก่อนแล้วกัน นะฮะแล้วก็คลิกเมาส์กลางนะครับกดคีย์ชิป เลือก จากนั้นเราจะ move ไปตามแกน Z นะฮะ Ctrl 0 Align Z นะครับจะเห็นว่ามันจะไปในลักษณะนี้ นะฮะ undo กลับไป แต่ถ้าเราเลือกในส่วนของ Layer Room ก่อนแล้วมาเลือกที่ Layer Floor นะฮะ จากนั้น จะเลือกเช่นเดิมเลยนะครับ Ctrl 0 Align Z จะเห็นว่าที่ layer นี้นะฮะจุดมันจะวิ่งมาหา layer แรกที่เราเลือก นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ให้จำให้แม่นนะฮะ ให้เลือก layer สำหรับใช้อ้างอิงก่อนนะครับแล้วก็ไปเลือก layer ที่เราจะ move นะครับ แต่ถ้าเป็น layer เดียวกันนะฮะ อย่างเช่น เราจะ move ตัวนี้เข้ามานะ ตรงนี้จะใช้วิธีคลิกเมาส์กลางนะครับ แล้ว move ขึ้นไปให้เท่ากับระดับนี้นะฮะก็ คลิกเลือก Ctrl 0 นะตรงนี้ก็จะเป็นวิธีการเลือกแบบปกตินะครับ จะเปิดไฟล์งานให้ดูสักไฟล์นะครับ ตรงนี้จะเป็นลักษณะงาน ที่ นำเอา ไฟล์นะ import ในส่วนของไฟล์จาก AutoCAD นะครับ มาใช้เป็นแปลนนะครับเพื่อขึ้น model นะตรงนี้เราต้องการความแม่นยำ อย่างมากนะครับ ในส่วนของ งานในลักษณะนี้นะครับ ตัว plane เนี่ย เราจะ ต้องนำไปอยู่ใน layer เดียวกับ layer ที่เราจะทำงานนะครับ ตรงนี้ผมจะคัดลอกนะ แล้วก็ไปที่ layer wall Ctrl V นะฮะอย่างเช่นตรงนี้เราจะใช้ในส่วนของ plane เนี่ยเป็นไกด์ในการเจาะหน้าต่าง นะครับ ก็จะดูนะฮะในส่วนของ หน้าต่างเนี่ยเราจะต้องแบ่งนะ แบ่งพื้นผิวนะด้าน แนวนอนนะออกเป็น3ส่วนนะแล้วก็แนวตั้งออกเป็น3ส่วนนะครับเพื่อที่จะเจาะในส่วนของช่อง นะครับ เพราะฉะนั้นนะตรงนี้เราจะไปที่โหมดเส้นนะครับ เลือกไปที่เส้นด้านล่าง แล้วก็ใช้ในส่วนของคำสั่ง loop slice นะ alternate 4 คลิกเมาส์ กำหนดค่าเขาเป็น2โอเค มาเลือกที่เส้นนี้ alternate 4 เขาเป็น2นะครับ แล้วก็ไปที่มุมมองด้านหน้านะครับ ทีนี้เราจะ move ในส่วนของเส้นนี้นะให้มาอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ ให้ดับเบิลคลิกนะดับเบิลคลิกที่เส้น นะครับจากนั้น convert ในส่วนของเส้น ไปเป็น จุดนะครับวิธีการ convert นะกด key alternate ค้างไว้นะฮะแล้วก็ให้สังเกตดูนะครับในส่วนของโหมด vertices นะครับมันจะเปลี่ยนเป็น convert นะครับเมื่อมันเปลี่ยนเป็น convert นะให้เราเอาเมาส์ไปคลิกนะครับ มันจะ เปลี่ยนจากเส้น ไปเลือกที่จุดนะครับ จากนั้นเราก็จะไปเลือก ที่จุดที่จะใช้อ้างอิงนะครับกด key shift นะแล้วก็เลือก เปิด Pie Menu ขึ้นมา ดูแกนนะครับไปทาง x นะอะไร x เอาละมาที่เส้นนี้บ้างนะครับ convert นะอีกวิธีในการ convert นะครับง่ายๆก็คือการกด key alternate แล้วก็ตามด้วยโหมดนะฮะ alternate 1 จะไปที่โหมด vertices นะ alternate 2 จะไปที่โหมด edges นะ alternate 3 จะไปที่โหมด polygon นะครับตรงนี้เราจะเลือกไปที่ alternate 1 นะฮะแล้วก็กด key shift เลือกจุดอ้างอิงนะ align x เอาละต่อไปก็ตัวนี้นะครับ alternate 1 นะครับในส่วนของจุดนี้เราไม่เอานะกด key control เอาออกไป นะครับ หลังจากนั้นเราจะ move มาที่จุดนี้นะ shift เลือก แล้วก็ align y นะครับ มาทางนี้เช่นเดียวกันนะ จากนั้นก็เลือกที่จุดอ้างอิงนะครับ align Y นะเสร็จเรียบร้อย ตรงนี้เราก็พร้อมที่จะทำการเจาะในส่วนของช่องหน้าต่างนะฮะ เลือกพื้นผิว2พื้นผิวใช้คำสั่ง bridge ฮะ โอเคเรียบร้อย นะครับ ตรงนี้จะช่วยให้งานของเราเนี่ยมันมีความแม่นยำและรวดเร็วมากขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของความสามารถของ script Align to Point นะครับ ก็หวังว่าคงจะนำไปใช้ประโยชน์กันได้ นะฮะสำหรับวันนี้ก็คงจะร่ำลาครับ และพบกับผมได้ใหม่ในตัวอย่างถัดไปครับ สวัสดีครับ